มันช่าง perfect จริงๆเลยนะครับ การหายไปของเกมนี้นะครับนะแต่ตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับ คือผมอยากกลับมาเล่นนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าการทำคลิปเกมเดียวต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ดีแน่นะครับ ผมเลยคิดว่าผมจะทำคลิปแยกออกมานะครับนะแยกทีละเกมทีละเกมให้มันหนุกๆนะ มันจะได้ไม่เกิดปัญหาในภายหลังครับเพราะว่าบางทีคลิปวิดีโอมันขึ้นลงขึ้นลงอยู่แล้วไงยอดการดูอะ วันนี้เนี่ยผมกลับมาเช็ค stat ของตั้งแต่ top นะมาเช็ค stat ของ top แต่ละ top นะในเกมเนี่ยที่มีตั้งแต่ top 100จนถึง top 1เนี่ยผมอยากรู้ว่า rank สูงสุดที่เขาที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับนะและผมนะครับก็เลื่อนไปเจอ rank 400นะครับไม่รู้ว่าผมเรียกว่า rank ได้ไหมนะแต่ว่ามันเรียกว่า400นะ เนี่ยดู damage ดิคน damage ประมาณ7 7 7 แสน790,000นะส่วนเลือดมา1,900,000นะ เก่งจริงๆใช่ไหมเลือดโอ้โห พอสู้ได้ไหมไม่ได้นะครับเลือดเขาหมดนิดเดียวเองนะ ไม่ไหวหรอกคือวันนี้เนี่ยผมจะกลับให้ทุกคนเนี่ยมาดูว่าเรานะครับได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหลังจากหายไปจากเกมนี้นะครับประมาณปีประมาณเดือนไหมขึ้นเดือนได้เลยนะครับที่หายจากเกมนี้ไป ขึ้นเดือนได้เลยนะครับนะหลังจากที่ได้เลิกทำไปนะครับประมาณไม่ใช่ประมาณ แบบขึ้นไปในระดับของเดือนเลยนะแบบไม่ใช่ครึ่งนะเป็นขึ้นเลยขึ้นไปในระดับเดือนเลยเว้ย หายเกมนี้ไปเป็นเดือนเลยนะครับนะ คือเลิกทำไปเลยนะครับกลับมาอีกทีเนี่ยก็มันไม่ได้มีอะไรมากนะครับมันก็ดูอะไรเป็นเดิมๆมาแหละนะครับผมนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะกลับให้ทุกคนนะครับอันนี้ผมจะขึ้นมาเป็น part เป็นจะไม่จริง part นะครับจะเป็น44มันจะเป็นแบบว่ากลับมาย้อนกลับมาเล่น กลับมาทำแล้วก็ได้นั้นนะครับก็คือจะกลับมาทำแล้วนะครับ เพราะว่าดูจากทรงแล้วเนี่ยก็คงแบบ นั่นแหละนะที่เคยบอกไปเนาะ ดูจากทรงแล้วคงอีกนานเลยนะครับกว่าจะได้ ก็นะครับนะเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นแล้วหากมีพวกอีเวนต์อะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะมาเล่นนะ แล้วก็จะพยายามตัดคลิปนะครับให้ทุกคนเนี่ยพอจะได้ดูนะเพราะว่าผมเนี่ยจะขอบอกตรงแล้วว่าผมตัดคลิปไม่ค่อยเก่งนะเพราะฉะนั้น ผมเนี่ยขอตัดที่ไม่ขนาดก็พอนะครับอย่ากดผมแล้วกันนะ ล่าสุดผมก็เพิ่งทำคลิปเราบอกไปอะนะครับโอเค ก็นะครับนะ ผมมาคลิปตอนเช้าเนาะอันนี้มันเป็นตอนที่ผมต้องไปเรียนนะแต่ว่า ตอนเช้าเนี่ยผมยังอยู่บ้านอยู่นะครับเดี๋ยวจะใกล้ได้ไปเรียนแล้วนะไปแค่นี้แล้วนะเจอกันครับนะ ไปละ